Time to play the game.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับขณะนี้ เราอยู่ที่สวนสาธารณะอาถรรพ์นะครับ ซึ่ง คุณอาจจะไม่เคยไปก็ได้นะครับซึ่งที่สวนสาธารณะอาถรรพ์นี้นะครับ มันเป็นสวนสาธารณะที่ มีซันตาคลอสจิ๋วๆครับ ประมาณ1 2 3ประมาณ6คนนะครับเป่าแตรอยู่นะครับแล้ว ก็มีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆนะครับแล้วก็มี พออยู่วิ่งแล้วก็มีกล่องของขวัญนะครับแล้วก็มี snowman ปั้นเป็นรูปเรนเดียร์นะครับอยู่ โอเคครับซึ่งตอนนี้เดือนมีนาคมแล้วนะครับยังเป็นคริสต์มาสอยู่เลยนะครับ โอเคช่างมันเถอะวันนี้เราจะมาวันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะอาถรรพ์นะครับ ในเกม TaleRunner โอเค แล้วผมจะมาดูซิว่าเข้ากิลด์อ่ะมันทำยังไงโอเค ทีนี้ผมคลิกดูมันบอกว่า ต้องเข้ากิลด์เท่านั้นจึงจะสามารถใช้เมนูกิลด์ได้ เข้าร่วมกิลด์ทำได้โดยลงทะเบียนผ่าน NPC ที่สวนสาธารณะโอเค ทีนี้ NPC ที่สวนสาธารณะมันมีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เราไม่รู้ว่าตัวไหนใช่ตัวนี้เปล่าวะโอเคพี่ผมจะมาเข้ากิลด์อะทำไงอะเฮ้ยพี่ตอบดิวะ มันไม่คุยกับผมอะออกคลิกเมาส์ขวาตัวละครเพื่อจะเจอกับเมนูมากมายโอเคคลิกที่นี่เลยโอเค ว่าไงมั่งเพิ่มเพื่อนวิ่งตามดูข้อมูล สนทนาในมือไม่ใช่ครับจะคุยกับนายอะนายไม่คุยกับเราอะโอเคดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไม่ใช่โอเคเราจะตามหา NPC ที่ เข้ากิลกันนะครับ โอเคขณะนี้เรามาอยู่ที่ กลางสวนสาธารณะ อาถรรพ์นะครับ ต้องตามหา NPC เพื่อเข้ากิลนะครับ เฮ้ย เยี่ยม ว่ายน้ำดุกจุเบยนะครับ โอเคพอละ ไม่ใช่เวลามาว่ายน้ำครับเราต้องตามหา NPC เฮ้ยอะไรอะลองครับ เฮ้ย แคปซูลวัวระดับสูงเสียตังค์ปะวะนั่นไงไม่เอาดีกว่าโอเคเราไปหากิวกันดีกว่านะครับ อะไรครับกำลังใช้ ดูเขาเต้นครับ ดูสเต็ปเขาซะก่อนเนี่ย เราคงมีตังค์กันเถอะ โอเคนะครับ รู้สึกว่า NPC มันจะอยู่ ดูจากรูปนะครับ โอเคใช่เบย นะครับWedding กิวนี่ไงเจอแล้วโอเค มามีส่วนร่วมกับกิลดูไหม สมาชิกทุกคนสามารถช่วยกัน ค่าธรรมเนียมสร้างกิล 35,000 TR แล้วครับรอแป๊บดูตังค์ก่อน ตัง 28,000 ทำไมช่างจนอย่างนี้ กิลนี้ คน เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้เราก็มาเที่ยวแล้วเราจะมาเที่ยว ต้นไม้พันปีนะครับนี่คือต้นไม้พันปีแล้วก็มี ปลาวาฬเรืองแสงในตำนานนะครับพ่นน้ำอยู่โอ้โหว่าไปนู่นโอเค ซึ่งตอนนี้เรา เข้ากิวไม่ได้ตั้ง 35,000 ดูอย่างอื่นดีกว่า wedding แต่งงานเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไม แต่งงานไม่เอาอะ เพราะว่าเพศของตัวละครเรามันไม่แน่นอนนะครับ เฮ้ยรูปปั้น เอ้ยทำไมอ่ะเอ้ยแป๊บนึงมันกดได้ดูข้อมูลดิ ไม่เอา Hall of Fame เกิดกลางนะครับ อย่างเรามันต้องนี่เลย เขตเดี๋ยวเราจะเดินชมให้ทั่วนะครับ เขตเราเพิ่งมาแค่ครึ่งหนึ่ง โอเคเราจะเข้าป่ากันนะครับเราจะไปล่าแกะไม่เอาล่าไก่ดีกว่า กุ๊ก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 ไม่มีนะครับในเมืองหิมะไม่มีไก่นะครับ โอเคโอ้แม่น้ำโอเคเราจะว่ายน้ำกันนะครับ เฮ้ย อ้าวมันไม่ใช่สระว่ายน้ำครับโถยมันเป็น อะไรอะไรก็ตามที่เราวิ่งแล้วเราหยุดแล้วมันจะสไลด์ไปข้างหน้าครับนั่นแหละมันคือนั่นแหละ โอเคนะครับเวลาหยุดปุ๊บมันจะแวไปข้างหน้าครับโอเค ไม่หนุกเลยอะโอเคไม่เป็นไรครับ ในเราก็เข้ากิวไม่ได้แล้วเพื่อไม่ให้เสียเที่ยว เฮ้ย ไปเราจะเฮ้ย นี่มันชุมนุมนักแดนนี่มา เกม Sunflower คืออะไรวะ เฮ้ยลองดูอ่ะ ดูระดับแล้ว กันเชียงคู่ กู้ปีเอโลยิงเพนกวิน ดิ้นกระจายกระแสไฟฟ้าแพนด้าพิฆาตหยุดหัวขโมย โอเคผมจะเอาอันแรกดีกว่า เสียตังค์อีกแล้วไม่ใช่เสียตังค์นะครับเป็นคะแนนโอเค อะไรอ่ะอ๋อ100ที่อ่านไหมมันต้องเสียตังค์นะครับไม่เป็นไร ดูอันดับก่อน เราอยู่อันดับไหนในเกมวะ โอเค 88,301นะครับโอเคไว้มาเล่นกัน วันหลังดีกว่าครับสำหรับวันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรดีครับ เราจะทำอะไรดีวะ เราจะไปหา เฮ้ย อะไรอะอะไรครับอ๋อต้นไม้ไม่มีอะไรเอ้ยป้ายมันบอกว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยห้ามเล่นเกมนะครับโอเคเราจะยังไม่เล่นโอเคเล่นสแลมแข่งก็ได้วะ โอ้แม่งเลยเข้ากิวไม่ได้นะครับ โอเค เฮ้ยนี่มัน อะไรอะมันพูดว่าอะไรอะ เชิญมาเลือกซื้อไอเทมใหม่ เฮ้ยไอเทมเหรอไอเทมอะไรอะลองดูดิ โอ้โหฮอต ฮอตนี่โอ้โห เสียดายครับเราไม่มีตังค์ อยากได้2ตัวนี้มากมากมายอุ้ย ถ้าจะซื้อคูโรก็เก็บอีกแค่ 30,000 กว่านะครับโอเคไม่เป็นไร เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับหลังจากเล่นมา40กว่าปีทุย ผมว่าน่าจะอัปเดตแพทเปลี่ยนจากคริสต์มาสได้แล้วอุ้ยว่ายน้ำ โอเคเรานักว่ายน้ำโอลิมปิกนะครับ เยี่ยม พอนะครับเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไปกว่านี้ ไปเล่นสักตาก็ได้วะ เดี๋ยวล็อบบี้ ใช่เลย เอาละครับวันนี้ เราจะเล่นด่านอะไรดี นี่เลยครับ กระโดดข้ามรั้วแบบทีมนะครับเราอยู่ทีมน้ำเงิน โอ้โหทีมแดงไม่มีตัวเทพๆทีมเราไม่มีตัวเทพๆเลยนะครับมีครับเราเอง อันดับแรกสูตรเดิมครับเราต้องพิมพ์ว่าเรากากมากมายเบยด้วย เฮ้ยมา ลงไปแล้ว เราจะโชว์สเต็ปเทพกันสักหนึ่งตาเอ๊ะมันเปิดไอเทมป่าวะลืมดูนะครับลืมดู รุ่นเยี่ยมออกตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งอุ้ย รั้วมันขวางทางครับ ไม่ได้แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วรั้วขวางทางเฮ้ย เฮ้ย รั้วขวางทางนะครับรั้วขวางทาง เคเราไม่รีบนะครับ เนื่องจากว่านั่นไง รั้วมันขวางทางอีกแล้ว โอเคเราจะตามหลัง ทีมข้างหน้าเราไปนะครับไม่รีบ โอเคครับวิ่งชนรั้วเป็นงานอดิเรกครับ เราจะไม่ชนรั้วอีกเป็นครั้งที่สองแน่นอนรับประกัน เยี่ยมไปแล้ว ตามเราไม่ทันหรอกเอ้ย เอ้ยยังไงมันล้มแล้วเราเทพนะครับ นั่นไง เราบอกแล้วเราชนรั้วเป็นงานอดิเรกนะครับ ตอนนี้ได้ที่6นะครับที่1กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับเราจะไม่วิ่งนะครับเรายิงในศักดิ์ศรี เราจะวิ่งสวนทางครับเราอินดี้โอเค เฮ้ย เราจะ นี่ครับทะลุรั้วได้แบบซูเปอร์แมนนะครับโดนชนรั้วแล้วไม่เป็นไรโอเค อุ้ย ไหนบอกไม่เป็นไร เยี่ยแพ้อย่างสง่างาม โอเคนะครับ ปุ้ม
Not about what you've done, it's about what you doing.